តែមានអី
ពីមិនដល់ពេលគាត់ទេអីទេពួយនោះពួយទៅដល់
គាត់អីទេតែណាពួយនេះពួយខ្ញុំ កល ហើយ
តែ មើលហើយ ក៏ដាក់គ្រប់គាត់វិញទៅ
អត់ទេណាតែខ្ញុំឃើញតែកណាត់សមាននោះកណាត់ ស
នេះ កណាត់ស
នេះមានចែកគ្រប់តែកណាត់សក៏បាន
ដាក់នោះគ្រប់នោះ វិញ ហ្មង
ពួយ ណែ នេះដូរពួយ
តែគ្រប់កណាត់យើងវិញតែ គ្រប់ វិញហ្មង ទេ
បាទ នេះកណាត់ នេះវិញ ក៏បាន។
นี่คือข่าวจริงคลิปจริง ทหารเขมรเสียชีวิตเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น ทุกท่านคิดว่าทหารเขมรตอนนี้ถ้าให้เดาเสียชีวิตประมาณเท่าไหร่ คอมเมนต์เข้ามานะครับ สบายดี สวัสดีครับ ทักทาย เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมอยู่กับผมเทพโยกครับ พี่น้องทางเมืองไทยตอนนี้ก็ประมาณ อ่า ตอนนี้เมืองไทยกันน่าจะประมาณช่วงบ่ายโมงครึ่ง ทักทายพี่น้องฝั่งไทยฝั่งลาวก่อนอื่นครับพี่น้องอย่าลืมฝากกดแชร์แสดงความคิดเห็นกันเข้ามาครับพี่น้องครับ บนโลกโซเชียลเนี่ยเขมรปั่นข่าวหนักมากนะนะครับทุกคน โดยเฉพาะทางสื่อออนไลน์ของเขมร อ่า อย่างเช่นผมขึ้นให้ อันนี้นี่ อันนี้นี่ก็เป็นเพจเขมร อ่า เพจเขมรเขามีการโพสต์หลายๆเพจนะครับ เพจมีแต่ผู้ติดตาม สองแสน สามแสน นะ ห้าแสน ก็มี เป็นล้านก็มี อย่างที่เขาโพสต์นะครับ อ่า ท่านแม่ทัพของไทยเนี่ย เสียชีวิต อยู่ในสนามรบ เจอ บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ฝั่งเขมรถล่ม เละ อย่างเงี้ย เขมรเชื่อไหม เขมรเข้ามาคอมเมนต์ ผมไปดูในเพจเขานะ เขมรเข้ามาคอมเมนต์ โอ้โห สองพัน สามพัน คอมเมนต์ กดไลค์เป็นหมื่น นะครับ อ่า บางเพจเขมร แล้วเขาเขมรเขาเชื่อนะ อ่า อย่างเช่นผมขึ้นภาพให้นี่ เห็นไหม อันนี้นี่เพจพวกนี้เนี่ยมาจากเขมรนี่เนี่ย อ่า ทหารนอนตายกองกัน อ่า ตุยกองกัน แล้วมีธงชาติไทย ถ้า ถ้าตุยเยอะขนาดนี้ประเทศไทยต้องเป็นข่าวใช่ไหมทุกคน ต้องเป็นข่าว อืม แต่ดูยังไงมองไกลๆยังไงมันก็คือ เอ ไอ แต่เขมรเขาเชื่อทั้งประเทศเนี่ยว่าทหารไทยตุยไทยไม่นำเสนอข่าว ทหารตัวเองเสียชีวิตแต่นำเสนอข่าวแต่ในประเทศเขมร อ่า ตกลงเนี่ย มึงฉลาดหรือว่ามึงโง่กูก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะ อ่า แล้วคนไทยถ้าตุยเยอะขนาดนี้คุณคิดว่าจะไม่เป็นข่าวเหรอครับ ไทยนี่รายงานทุกสถานการณ์ว่าทหารไทยตุยเท่าไหร่ ห้าคน หกคน เจ็ดคน รายงานตลอดเวลาสื่อในประเทศไทย แต่ในเขมรเงียบกิ๊บ มีแต่เราเดาเอาประมาณ ห้าพัน สามพัน เจ็ดพัน ต่างประเทศเขาบอกว่า ห้าพัน ตั้งแต่ ตั้งแต่รอบก่อนน่ะยิงกันเขาบอกว่าตายไม่ต่ำกว่า สองพัน นะครับ แต่เขมรเขาปล่อยข่าวว่าโอ้ยประเทศไทยเนี่ยปิดข่าวอย่างนั้นอย่างนี้ จะปิดทำไม ทหารเนี่ย ทหารไทยอ่ะ ไปชายแดนไปสู้รบเสียชีวิต เขาก็มีการเยียวยาเป็นล้านล้านบาท สิบล้านบาทห้าล้านบาท <coughs> ไม่เหมือนเขมรนะ ตุยแล้วฮุนเซนยังไม่อยากอยากรู้เลยว่าจำนวนเท่าไหร่ เพราะฮุนเซนไม่อยากเสียเงิน อ่าไม่อยากจะเยียวยาเขมรเลยอ่ะ ชีวิตคนไทยพลเรือนไทยยังได้เยียวยาเลยบาดเจ็บ เสียชีวิตยังได้เงินเลย ไอ้อย่างคลิปที่ผมเปิดให้ดูเนี่ยนะครับทุกคนอลองดูอีกครั้งหนึ่งนะ
ពីមិនដល់ពេលកាត់ទេ អីនេះពួយនោះពួយទៅដល់
អីទេដាក់ឯណាពួយនេះពួយខ្ញុំកល
ហើយក៏ដាក់គ្រប់កាត់វិញទៅ
អត់ទេណាទិញខ្ញុំគេទៅកណាត់សមាននោះ
នេះកណាត់ស
នេះនិយាយគ្រប់តែកណាត់សក៏បាន
ដាក់នោះគ្រប់នោះ
ពួយណែនេះដូចពួយ
អេគ្រប់កណាត់យើងវិញតែ
នេះកណាត់នេះវិញក៏បាន
นี่แหละครับอย่างคลิปที่ผมเปิดให้ดูเนี่ยไม่ได้ออกในสื่อเขมรนะ ออกในเฟซเขมรเพจเขมรเพจไอ เฟซส่วนตัวเพจส่วนตัว เพราะไม่ให้ไม่ให้นำเสนอ แต่ว่าคนเขมรก็ต้องเข้าใจนะคนเล่นพวกเล่นเฟซก็มีอ่ะบางคนคือญาติตัวเองเสียก็ต้องโพสต์ แต่ฮุนเซนสื่อในกัมพูชาเวลาผมเปิดดูในในออนไลน์อ่ะไม่ค่อยเห็นนำเสนอเรื่องทหารเสียชีวิตเลยนะไม่ค่อยพูดถึงเรื่องนี้เลยอ่ะ พูดถึงแต่เรื่องอื่นเรื่องนู่น อ่าประเทศไทยโจมตีเขมรก่อนประเทศไทย อ่าอะไรนะไอ ทิ้ง เอฟ สิบหก ไอ้กิฟเพนถล่มใส่โรงเรียนเขมรนักเรียนวิ่งเป็นแถวๆ คือเขาจะนำเสนอแต่แต่เรื่องนู้นมากกว่าเขาไม่ได้นำเสนอเรื่องประชาชนคนในประเทศเขานะ <laughs> คิดไปคิดมากูก็น่าสงสารในพวกนี้เห็นไหม อ่า คิดดูนะครับว่าเอาง่ายๆ แม่ทัพไทยเนี่ยเอาง่ายๆระดับนั้นเขาจะไปอยู่แนวหน้าก็ต้องมีลูกน้องเขาไปก่อนถูกถูกต้องไหมลูกน้องเขาต้องอยู่แนวหน้าเขาเป็นคนบัญชาการ <coughs> ก็น่าจะเข้าใจจุดนี้นะ อ่าไม่มีหรอกครับว่าเออท่านแม่ทัพใหญ่ จะไปอยู่แนวหน้ายิงกันไม่มีหรอกครับเขาบัญชาการเขาสั่งการเขาวางเกมวางหมาก เออจะสู้รบยังไงกับเขมรยังไง คือผู้บัญชาการใหญ่เขาต้องอยู่แบบนั้นใครจะส่งผู้บัญชาการไปอยู่ในในแนวหน้าไม่มีหรอกนะครับ ขนาดไอ้ฮุนเซนมันยังนั่งบังคับบัญชาอยู่ในบ้านอยู่ไอ้ฮุนเซน มุดหัวอยู่ในบ้านมันยังไม่กล้าออกออกมาข้างนอกเลยคิดดูอะ แล้วนับภาษาอะไรเขมรทุกวันนี้ตุยเพิ่มตุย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 เพิ่ม เสียชีวิตไม่รู้กี่พันแล้วอะ ให้สื่อต่างประเทศเข้าไปทำข่าวเอาแบบกลางๆเลยนะ อ่าไปเช็คข่าวนะครับหลังจากมีการสู้รบกันแล้วนะครับส่งผู้สื่อข่าวต่างประเทศไปเลย กูว่าเขาน่าจะเจอศพเยอะมากเลยนะเออ สื่อกัมพูชาเนี่ยนะครับมันเป็นสื่อ fake news มันรับใช้รัฐบาลกัมพูชารับใช้ฮุนเซนมาตั้งแต่ยุคไหนสมัยไหนแล้ว คนกัมพูชาทุกวันนี้มันก็ดูแต่สื่อไทยแล้วมันก็คิดว่าโอ้ไทยเนี่ยบุกอย่างนั้นอย่างนี้เพราะว่าสื่อไทยก็เป็นธรรมดาใช่ไหมครับเขาก็ต้องนำเสนอแต่ฝ่ายไทย อ่าเพื่อให้คนไทยได้เข้าใจข่าวบางข่าวเนี่ยเขาก็ต้องเอามาชี้แจง เพื่อให้เข้าใจมากขึ้น นะ อ่า ตอนนี้คือฮุนมาเนตฮุนเซนเนี่ยอันนี้ข่าวล่าสุดนะครับทุกคนอันนี้ต้องแจ้ง เอฟ ซี นะว่า อ่าเดี๋ยวผมลองเปิดให้ดูสักนิดหนึ่งนะครับ
คนไทยใช่ไหม ฮะ ขอถามหน่อยได้ไหม เป็นยังไงรู้รู้การหายไหมรู้หายไหม
หลับแล้วก็เสียงดังก็เลยสะดุ้งตื่นขึ้นมา
เสียงเสียงดังด้วยเหรอ
ใช่
กลัวไหมเอาจับเอากลัวไหมกลัวไหมพี่กลัวไหมกลัวกลัวมากใช่ไหม
กลัว กลัวค่ะ กลัว
แล้ว
นี่ครับนี่คือเป็นคลิปผู้สื่อข่าวเขมรอยู่ที่ฝั่งปอยเปต สัมภาษณ์คนไทยคือตอนนี้คือคนไทยตกค้างในฝั่งปอยเปตเขมรเยอะ เพราะฮุนเซนไม่อนุญาตให้ออกมา เหมือนยังกักไว้อะไม่อนุญาตให้คนไทยหลายพันคนที่ค้างอยู่ในเขมรคนที่ทำงาน หรือทำธุรกิจใดๆก็แล้วแต่ฮุนเซนยังไม่อนุญาตนะ เหมือนมันมีเงื่อนไขของมันอยู่ แต่ฝ่ายไทยก็มีคนกัมพูชาทหารเขมรก็ยังอยู่ในเมืองไทย นะครับ ยังไงก็แล้วแต่นะครับขอให้คนไทยในกัมพูชาปลอดภัยทุกคนนะครับฝากคอมเมนต์แล้วก็ทักทายกันด้วยนะครับทุกท่านสบายดีสวัสดีครับ